สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับมนตรีพาตะลุยนะครับ วันนี้เป็นงาน ขุดโคกหนองนานะครับหน้างานเราอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับผม โดยทีมขุดหมายเลข5นะครับ ขับโดยช่างบัสนะครับช่างบัสจัดให้ครับแปลงนี้ ควบเจ้าซูมิโตโม วันนี้เพิ่งลงแปลงได้วันที่2นะครับ เมื่อวานนั้นยังทำอะไรได้ไม่มากนะครับ ตรงนี้เละเป็นโจ๊กเลยครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับด้านฝั่งนี้ มีทำนาปรังด้วยนะครับ เพราะว่าติดคลองชลประทานนะครับตรงนี้ มีคลองชลประทานนะครับ เข้าใจว่าน่าจะ น้ำมาจากเขื่อนสิรินธรนะครับ ข้าวกำลังสวยเลยนะครับ แคมป์ที่พักอยู่ตรงโน้นนะครับ รถจอดอยู่ตรงนู้น
แพมซื้อมาตัว กว่ามั้งใหญ่
น้องแพมมาจากไหนอะไหนดูดิ
พี่มนตรีเจ๊เกียวซื้อให้ดู
มันเหลือแต่ซากแล้ว
ซื้อมาไม่ได้ใช้
หาเรือแต่ซาก
ไม่มีไฟ
เหลือแค่นี้
โอ้ยนี่ก็
เหลือใหญ่
พี่มนตรีเพิ่งมาได้ใช้ที่นี่
ฝีมือป่าตู้ไปเอามาให้เหรอ
หยังซื้อตลาดพาไปตลาด
ป่าตู้ไปเอามาให้เหรอ น้องแพม
ตลาดค่ะ
ก็ยางคันมันมีแค่4 เส้นนี่หว่า
นี่ยางของคันนั้นที่มาเปลี่ยนใส่คันนี้นะ
ใช่ไม่ตอนนี้ผมจะลองใส่ยางคันกับรถหัวลากว่าช่างทางว่ามาใส่ยาง
กินกาแฟก่อน
11R แล้วมัน
มีไฟฟ้าด้วยเหรอ
มีดิ มันอยู่มา ตั้งหลายหน้างานแล้วเพิ่งจะมีได้ดีอันนี้แหละ มีแต่ว่าส้วมก็มีห้องน้ำอะไรมีพร้อม
ไหนรวงข้าวอยู่ไหนครับ
หุงข้าวเหรอ ไหนเรา
โอ้
บาตั้งไว้ตรงไหน
ยจะเอารวงข้าวหรือเอากาแฟก่อนดีอะ
กาแฟ
ถ้ารวงข้าวแล้วก็
เดี๋ยว
ขับรถไปไหนไม่ได้แล้ว
ก็นอนนั่นสิเดี๋ยว ไม่เดี๋ยว
<laughs> กินกาแฟดีกว่างั้นนี่มาดูกาต้มน้ำร้อนของป่าตุเขาครับ
โอมาพี่ ไม่เราเดี๋ยวไปเจาะเองเราอยู่เราไม่ได้เข้าบ้าน เจาะรู
มันไหนเกินเหรอมันใหญ่เกินเหรอ
ฝามันใหญ่กว่ารูนี้ต้องเจาะรู
ใช้โซลาร์เซลล์นั่นนี่เจ้าของแปลงมีโซลาร์เซลล์ด้วยครับ
สั่งอันนั้น
ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเนี่ย
แต่มันทำดีเยอะมันให้มันตั้งศูนย์อะไรหมด
8 กย 65
แต่แรกมาเลยมันกินซ้าย
เพิ่งติดตั้ง
ไม่รู้ว่ามันกินตอนที่มันชนหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้
โอ้เขาท่าแบบนี้ สบายเลยเนี่ยตรงไหนไม่มีไฟฟ้าใช้นี่ใช้ได้นะ
แม่งขับแย่กว่าเดิมอีก แต่มา
ว่าจะแผงอยู่ตรงไหนอะ
ทำให้นะ ลองขับลองอะไรด้วย
โอ้มีกล้องวงจรปิดด้วย
ทำ
ตรงนั้น ปั๊ม submerse ครับ
ทำดีเยอะแล้วก็เสียงที่ว่า เวลาเหมือนกับเวลาเมื่อก่อนที่ว่าหายหมดเลย
โอ้ เจอแล้วเรานึกว่าเป็นแผงมีแผงโซลาร์เซลล์ไม่ใช่ โอ้ยที่ไหนได้มีไฟฟ้า นี่ไงเสาไฟฟ้า สุดยอดสุดยอด
ไฟฟ้าถึงหมด
สุดยอดไฟฟ้าถึงหมดเจริญครับเจริญ
เจริญเจริญ
เจริญเจริญครับ มีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ โอ้ทำนาปรังแบบนี้สบายเลยพี่ไหนมีน้ำชลประทานเหรอครับเนี่ย
มี
ชลประทานอยู่ตรงไหนอะพี่
นู่นตรงกลางตรงนั้นมีร่องเห็นไหมวิ่งมาคลองชลประทานเต็มไปหมด
โอ้ แมคโครทำงานอยู่นู่นนะครับ ของช่างบาส ไกลๆ ช่างบาสจัดให้ ช่างบาสสุดที่รักของน้องแพมเขาครับ
โอ้ โอ้จราจรมาถึงนี่ยนดีถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยจราจรมาถึงใน
ดูหน้างานของช่างบาสวันนี้ที่อำเภอพิบูลมังสาหารครับ โอ้นี่มีสระลูกเก่าของเจ้าของแปลงมีอยู่แล้ว น้ำค่อนข้างขุ่นเนาะ มีปลูกต้นกล้วย ต้นมะพร้าว ไว้ริมขอบสระ ต้นไม้นั้น ต้นไม้ใหญ่ต้นว่าครับ ฟอร์มสวยนะเนี่ย ถ้าล้อมไปขายน่าจะหลายตังค์นะครับนี่
ได้แค่นั้น เพราะพี่ก็ดูสายเข้าดิสายเข้าไปแค่นี้มันใหญ่มันจะแรงกว่านั้นก็ไม่ใช่อ่ะพี่
รีวิ วปั๊มน้ำ
มันยังไม่เต็มสายด้วย
แรงไหมครับแรงไหมครับดูหน่อย
ไหนล่ะ
มันมีหัวพุ่งหัวกระจายมันก็มีแค่นั้นพี่ นี่หัวกระจาย ไอ้นี่หัวพุ่ง
มันก็ไม่แรง
นะ
มันรูมันเล็ก
ก็สายเข้ามันมีแค่นี้เองพี่ไหมสายน้ำเข้ามีแค่นี้เองแต่จิ้งเดียวเล็กน้อยเดียวนิดนึง
ตัวนี้อะไรอ๋อหัวมัน
มันอาศัยแรงดันว่า
หัว เป็นแบนหัวเป็นแบน
นี่หัวเปลี่ยนก็คือ
แรงดันแรง
หัวแบนครับใช่
พี่เปลี่ยนก็คือสับเปลี่ยนได้นี่หัวพุ่งอันนี้หัวไปนี่หัวกระจาย
หัวแบน
นี่หัวพุ่ง มีแค่นั้น
ขอยืมไปเล่นน้ำสงกรานต์หน่อยได้ไหม
หมดแล้วลุงเอาแค่นั้น
เนี่ยน้ำค้างสายไปหน่อยแค่นี้มันค้างสายมันหมดแล้ว
หมดแล้ว
ต้องชาร์จต้องชาร์จไว้
คือมันเอาไว้แค่ล้างรถพี่
ใช่ใช่
เอาไปเดี๋ยวสงกรานต์เนาะ
ไว้เล่นสงกรานต์ช่างบาสว่าไว้เล่นสงกรานต์
เอาไว้ล้างกรณีที่แบบต้องการแบบ แรงๆหน่อย แต่มันไม่แรงเหมือนกับผมว่าสู้ปั๊ม
ดูปั๊มดูไปเหรอครับ
เราไม่รู้ไม่ได้หรอก
ไอ้นี้
ปูเสือปูสาดเรียบร้อยแล้ว มื้อเที่ยงมื้อเที่ยง โอ้น้องแพม ถ้าไม่มาเฝ้าไว้นี่แขกไม่ได้รับเชิญมาแล้วนี่ แมงวัน
หมาก็เยอะ
ฮะอะไรนะ
หมา
หมาอ๋อเป็นอะไรเฝ้าหมาครับนี่แม่ครัวประจำ สุดที่รักของช่างบ้าน ก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำโยก ขายต่อไหมนี่
ดีนะมันยังมีให้เห็นอ่ะ
ฮะเนอะแน่ช่างบ้านยังว่าดีนะยังไม่เห็นยังใช้ได้หาไม่ได้แล้วนะนี่
ไม่มีแล้ว
หาไม่ได้แล้วนี่
แต่ว่าผมก็รื้อทิ้งหมดแล้ว
เออนี่ครับก๊อกน้ำสมัยก่อนเราใช้แบบนี้แหละเนาะ โยกน้ำอาบไง เข้าท่าเข้าท่า ไว้เล่นน้ำสงกรานต์ช่างบ้าน
ยางพันยางพันนี้แค่4 เส้น